ค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องชาวไทย เอฟ ซี น่ารักของคุณแม่ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้คุณแม่ทำคลิปผ้าไหมมือสองค่ะผ่านไปแล้วสามคลิปค่ะคลิปนี้เป็นคลิปล่าสุดค่ะเป็นคลิปราคาห้าร้อยบาทค่ะ ห้าร้อยบาทวันนี้ไม่ค่อยเยอะนะคะผ้าได้แต่สวยๆมาเที่ยวนี้ค่ะ ค่ะนี่ค่ะผืนนี้อยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะเป็นเป็นมีรอยขูดเขียนอยู่ อยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวคุณแม่ค่ะคุณแม่หาค่ะ ค่ะเพราะว่าคุณแม่ก่อนที่คุณแม่จะจ่ายเงินนะคะคุณแม่ต้องดูของก่อนนะคะ ค่ะอ๋อนี่ค่ะเจอแล้วค่ะมันอยู่ค่ะอยู่ริมๆนะคะ ค่ะรอยท่านเราเข็มชุนไว้แล้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้นะคะ ค่ะถ้าท่านเอาไปตัดก็ให้ช่างเขา ไม่ตัดก็นุ่งสดเลยก็ได้ค่ะนี่ห้าร้อยบาทผืนนี้สีสดใสโดดเด่นมากค่ะสีม่วงชมพูค่ะค่ะราคาห้าร้อยบาทมีแผลเดียวนะคะ ค่ะฟังคุณแม่จะอธิบายนะคะผ้าห้าร้อยบาทนี้จะจะมีบาดแผลค่ะ ไม่ใช่ว่า เห็นราคาถูกจะทักเอาค่ะและไปเจอผ้ามีตำหนิมีรอยขูดรอยเขียนรอยรอยขาดแล้วก็มาต่อว่าแล้วก็ขอผ้าส่งคืนนะคะคุณแม่แจ้งให้ทราบค่ะท่านรับผ้ามือสองไปราคาห้าร้อยบาทมัน ค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะมันจะมีตำหนิบ้างค่ะเป็นบางผืนนะคะค่ะถ้าผืนนี้มีตำหนิผืนไหนมีตำหนิคุณแม่ก็บอกว่ามีตำหนิมีจุดเดียวนะคะค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ยังสียังสดใสอยู่เลยค่ะมันเกาะตะปูเตียงหน้าบ้านค่ะ เกาะตะปูเตียงหน้าบ้านนี่อันตรายแท้ๆค่ะแต่สีผ้าสดใสโดดเด่นอยู่เลยค่ะสวยมากค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะมีแผลเดียวนะคะค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะท่านนำไปตัดค่ะส่วนมากท่านนำไปตัดแปรรูปเป็นกระโปรงเป็นกางเกงค่ะค่ะหรือผืนนี้ก็นุ่งสดเลยก็ได้ค่ะมีแผลเดียวนิดหน่อยนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะไม่ผุไม่เปื่อยค่ะ คุณแม่จะดูผ้านะคะก่อนที่จะจ่ายเงินกันนะคะ ค่ะผืนนี้ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะคุณแม่ราคาห้าร้อยบาทคุณแม่จะชี้แจงให้ดูทุกจุดค่ะว่า ตรงไหนที่ มีตำหนิหรือจะรับผ้ากับคุณแม่ไปสอบถามด้วยค่ะราคาห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะคุณแม่ก็แจ้งให้ทราบอยู่นะคะไม่ใช่ว่าไม่แจ้งค่ะคุณแม่เจอหลายเคสค่ะเคสพวกที่ขอผ้าส่งคืนไปเจอผ้าขาดนี่ค่ะ ค่ะคุณแม่ก็บอกว่าผ้าขาดผ้ามีตำหนิค่ะถ้า จะเล่นผ้ามือสองกับคุณแม่ให้ยิ้มรับค่ะอย่าทำให้มัน มันเศร้าไปกับค่าผ้ามือสองค่ะมันก็ มีรอยขูดรอยเขียนบ้างค่ะไม่ใช่นั้นราคาจะตกมาอยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะไหมก็แพงค่ะการทอก็ยากค่ะไม่ใช่ว่าแล้วการหาผ้ามือสองเนี่ยหายากมากที่สุดคือผ้ามือสองค่ะถ้าหาไม่เป็นนะ วันหนึ่งก็ไม่ได้สักผืนค่ะ คุณแม่ใช้เวลาเดินทางหาผ้านี่ค่ะ หลายวัน หลายจังหวัดหลายอำเภอหลายหมู่บ้านค่ะ เป็นพันๆหมู่บ้านนะคะ ค่ะถึงได้มาให้พี่น้องชาวไทยได้ดูนี่ค่ะ ค่ะ แต่คุณแม่ก็ไม่บรรยายไปมากค่ะ ค่ะ บรรยายคร่าวๆให้ค่ะ ให้เข้าใจกันเนาะ ค่ะ ไม่ใช่ว่ามันกองอยู่แล้วก็ไปเก็บไปเลือกเอานะคะ ไม่ใช่ค่ะ เดินหาซื้อตามหมู่บ้านตาม ขึ้นบ้านสูงลงบ้านต่ำค่ะ หาผ้ามือสองนี่ค่ะ ผืนนี้ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ไม่มีตำหนิไม่มีบาดแผลนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะ ผืนไหนไม่มีคุณแม่ก็แจ้งให้ทราบค่ะ ค่ะ เป็นลายเก่าลายโบราณค่ะ สีนี้เป็นสีครามนะคะ ค่ะ น้ำเงินเข้มค่ะ ครามค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ ท่านจะไปตัดกระโปรงตัดกางเกงค่ะ ได้ค่ะ แปรรูปนะคะ ไม่มีตำหนินะคะ ผืนนี้นะคะ รหัสสิบสี่ค่ะ ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ มือสองแม่บวรลักษณ์มือสองเจ้าเก่าต้นตำรับไหมมือสองนะคะ ค่ะ ผืนนี้หางกระรอกลุยซีมค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ เป็นหางกระรอกลุยซีมค่ะ ไม่มีตำหนิค่ะ ผืนนี้รหัสสิบสี่ค่ะ รหัสสิบสี่ซ้ำสองผืนแล้วค่ะ อ่ะ คุณแม่เปลี่ยนรหัสใหม่ค่ะ เป็นรหัสสิบสองค่ะ อ่ะ เปลี่ยนแป๊บเดียวค่ะ คุณแม่ขอเปลี่ยนรหัสนะคะ มันซ้ำกันค่ะ ค่ะ นี่ผืนนี้รหัสสิบสองค่ะ หางกระรอกลุยซีมค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ท่านจะไปนุ่งสดเลยก็ได้ค่ะ สวยมากค่ะ เป็นเม็ดแดงแดงเม็ดมะขามนะคะ ค่ะ ผ้าสภาพดีค่ะ นิ่มมากค่ะ ค่ะ รหัสสิบสองค่ะ หางกระรอกลุยซีมค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ ถ้ามันดื้อสายตาคุณแม่ลงไปตอนไหนก็คุณแม่กราบขออภัยค่ะ ถ้าตรวจแล้วตรวจอีกค่ะ ก่อนที่จะจ่ายเงินนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะ หางกระรอกลุยซีมผืนนี้สวยค่ะ นิ่มมากค่ะ ค่ะ ไม่มีตำหนินะคะ คุณแม่ก็แจ้งให้ทราบค่ะ ตอนที่ไลฟ์ค่ะ ค่ะ ราคาห้าร้อยผืนไหนมีหรือผืนไหนไม่มีคุณแม่แจ้งให้ทราบค่ะ ค่ะ ผืนนี้อยู่ที่ราคา ค่ะ ไม่ถึงห้าร้อยบาทนะคะ ผืนนี้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ ค่ะ มันปนมาเหลือผืนเดียวคุณแม่ก็เลยใส่ไปในคลิปราคาห้าร้อยค่ะ ผืนนี้สามร้อยบาท รหัสสามค่ะ หางกระรอกลุยซีมออกโทนสีเป็นมะขามอมม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ ค่ะ ราคาสามร้อยบาทนะคะ ผืนนี้ค่ะ ท่านจะเอาไปนุ่งเลยก็ได้ เอาไปตัดเสื้อตัดกางเกงก็สวยนะคะ ค่ะ ราคาสามร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ค่ะ ค่ะ หางกระรอกลุยซีมค่ะ ค่ะ สวยค่ะ ไม่มีตำหนิ ไม่มีบาดแผลนะคะ ค่ะ คุณแม่แจ้งให้ทราบตอนไลฟ์นี่แหละค่ะ ค่ะเราต้องฟังค่ะคุณแม่อธิบายนะคะไม่ใช่ว่า ราคาถูกจะทักเอาทักเอาทักเอาเวลาไปเจอปัญหาผ้ามีตำหนิก็ ก็มันก็มีการต่อว่ากันค่ะ ต่อว่าทุกอย่างเลยค่ะเพราะว่าคุณแม่เจอมาทุกแบบแล้วค่ะ ค่ะบางท่านก็ส่งผ้าคืนค่ะส่งผ้ากลับนะคะเราอธิบายให้ทราบแล้วค่ะ ค่ะท่านไม่ค่ะผืนนี้มีแบบว่า ผืนนี้ผืนหน้าแคบหน่อยนะคะ ค่ะผืนจอยค่ะค้นค้นจอยค้นผอมค่ะเจ้าของค่ะผืนนี้ค่ะเป็นผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะเป็นลายนางงามนะคะเป็นผ้าสามตะกอค่ะลายนางงามค่ะ ราคาห้าร้อยบาทนะคะ
เงียบไกลๆกลัวแต่นี้
แต่มันมีรอยขูดเขียนอยู่นิดนึงนะคะ
มันจะได้อีกมันจะได้อีก
ค่ะรอยขูดเขียนอยู่ตรงไหนหรอมันมันเป็นเหมือนไม่ใช่ว่ารอยขูดเขียนมันเป็นที่รอย
ไปแดงในโลก
ตอนที่รอยเขาทอนนั่นแหละค่ะคุณแม่ดูแล้วค่ะก่อนที่จ่ายเงินนะคะ ค่ะไม่รู้ว่าอยู่จุดไหนค่ะคุณแม่ก็
อ่านไปเขียนอยู่ในวง มันจะมีแท่งของเรื่องขาย
ก็จำไม่ได้ค่ะ
ตัวคุณสีเส้ง
มันมันนิดๆหน่อยๆค่ะนิดๆหน่อยๆนะคะราคาห้าร้อยบาทนะคะผืนนี้ก็ลายนางงามค่ะค่ะเจ้าของผ้าตัวจ่อยนะคะผืนนี้จ่อยหน่อยนะคะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะเป็นผ้า สวยค่ะเป็นผ้าผ้าสามตะกอค่ะ ค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะสามตะกอทอมือนะคะ ค่ะสวยงามมากค่ะผ้าสามตะกอค่ะผืนนี้ค่ะลายนางงามค่ะ ค่ะสามร้อยห้าร้อยบาทค่ะคุณแม่พูดผิดขออภัยค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะเป็นลายค่ะลายปมค่ะผ้าปรมค่ะ ตาสกอตค่ะเขาเรียกว่าตาสกอตค่ะ ค่ะรหัสสิบเอ็ดนะคะผ้าเต็มสองเม็ดไม่มีรอยขูดเขียนไม่มีบาดแผลนะคะค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะผืนนี้ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะไม่มีรอยขูดเขียนค่ะผ้าพรมค่ะเอาไปตัดเสื้อค่ะตัดกระโปรงหรือนุ่งเลยก็ได้ค่ะตัดกางเกงผ้าเต็มสองเม็ดนะคะผืนนี้ค่ะไม่มีตำหนินะคะ ค่ะคุณแม่แจ้งให้ทราบค่ะ ค่ะผ้าห้าร้อยบาทบางผืนก็มีตำหนิแต่แต่เที่ยวนี้ไม่ค่อยมีตำหนิค่ะ มันเป็นบางเที่ยวนะคะ ค่ะได้ของมาเป็นบางเที่ยวไม่เหมือนกันนะคะคุณแม่บ้านทุกท่านนะคะค่ะคุณแม่แม่รักอธิบายให้ให้ทราบค่ะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะท่านจะไปตัดเสื้อตัดกระโปรงตัดกางเกงก็ พอหยิบพอจับค่ะราคาห้าร้อยบาทผืนนี้ก็ผืนใหญ่ผืนกว้างค่ะ ค่ะเป็นงานไหมบ้านทุ่งยืนค่ะนิ่มมากค่ะห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะตัดสำเร็จแบบป้ายนะคะ ค่ะเอวสามสิบค่ะตัดสำเร็จแบบป้ายค่ะ ค่ะเป็นลายราชวัตรค่ะ ค่ะอยู่ในสภาพดีนะคะนุ่งแค่สองสามครั้งค่ะเอวสามสิบนะคะค่ะลายราชวัตรค่ะ ค่ะเป็นยกขีดลายราชวัตรค่ะราคาห้าร้อยบาทค่ะ ค่ะรหัสสิบเอ็ดนะคะ ค่ะสีสันยังสดใสโดดเด่นอยู่เลยค่ะยังใหม่อยู่นะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ
บ่ค่อยอันนี้
ค่ะลายราชวัตรค่ะเป็นผ้าป้ายค่ะ
แต่เฮามีแต่ สม แม่นเรื่องเก๊ก
ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ งานห้าร้อยบาทไม่ไม่เยอะเที่ยวนี้ค่ะจะไม่เยอะค่ะ อันนี้อยู่ที่สามร้อยบาทเป็นเป็นกระโปรงค่ะค่ะกระโปรงค่ะ
ผมซุ่มเบาปะทะ
ค่ะคนเฒ่าคนแก่มาขายให้ค่ะยืดแบบกระโปรงแบบนี้นะคะสามร้อยบาทค่ะ
กันลั่น
พอเอาไปนุ่งค่ะนุ่งเล่นแบบอยู่บ้านก็ได้ค่ะหรือจะท่านจะไปนุ่งออกงานก็ได้ค่ะ สามร้อยบาทค่ะตาสก๊อตนะคะ
เขาเปลือก
ค่ะเป็นตาสก๊อตเป็นกระโปรงค่ะสามร้อยบาทค่ะ ค่ะกระโปรงไหมน้อยค่ะตัวนี้เป็นไหมน้อยเด้อ ค่ะผืนนี้ก็สามร้อยบาทค่ะนี่ค่ะอยู่ที่ชุดสามร้อยบาทนะคะ
กันแล้ว
นี่ก็เป็นเอวยืดค่ะเอวยืดทั้งสามสามสามสี่ใส่ได้ค่ะเป็นกระโปรงค่ะสีเขียวค่ะ
ทุกมา
ค่ะไม่ใช่กระโปรงคุณแม่สั่งตัดนะคะเป็นซื้อมาตามหมู่บ้านนี่แหละค่ะ
มันคง
นี่ก็สามร้อยบาทค่ะ ค่ะบ่มีตำหนิเด้อค่ะเป็นไหมน้อยค่ะเอาไปพอไปนุ่งเล่นอยู่ค่ะสามร้อยบาทค่ะมันเป็นผ้าไหมเนาะ ค่ะผ้าไหมมองทีไรก็สวยเหมือนไหมทุกครั้งค่ะ
ลักๆนี่
ค่ะนี่ก็สามร้อยบาทค่ะ ค่ะเป็นลายโฮนคนเฒ่าคนแก่เอามาขายให้ช่วยซื้อคนเฒ่าคนแก่ค่ะ ค่ะผืนนี้ก็สามร้อยบาทค่ะนี่ก็เอวยืดค่ะด้านหลังนะคะนี่ก็เป็นลายปรมค่ะอะไรสมอค่ะนี่ก็สามร้อยบาทค่ะผ้าสามร้อยบาทมีอยู่
ว่าคดี ไปเฮ็ดงาน
สองสามชิ้นค่ะนี่ก็สามร้อยบาทนะคะ ค่ะรหัสสิบห้าค่ะผ้าปรมค่ะนี่ก็เป็นกระโปรงค่ะ เอาไปนุ่งเล่นอยู่บ้านก็ได้ค่ะนุ่งออกไปทำบุญก็ได้ค่ะ
ระเบิดปะทะ
ค่ะปรมค่ะผืนนี้ก็สียังสดใสอยู่ค่ะ
โทรมาหา
ค่ะนี่ก็สามร้อยบาทค่ะ
ปีนะปีที่
ค่ะสามร้อยบาทนะคะเป็นกระโปรงค่ะสามร้อยบาทค่ะ
อยู่นี่ระเบิดอยู่นี่
ค่ะท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ
หยุดก่อนครับเดี๋ยวมาซื้อน้ำแข็งส่ง